ภาวะผมร่วงหลังคลอด คุณแม่บางคน ผมร่วงหลุดออกมาเป็นกำมือ ขณะที่คุณแม่บางคน ผมร่วงหนักมาก ถึงขนาดหัวล้านเลยก็มี แล้วมันจะเกิดอันตรายอะไรหรือไม่ เราจะต้องทนกับสภาวะผมร่วงหลังคลอดนี้ไปอีกนานแค่ไหน ไปพบคำตอบกันในคลิปนี้กันเลยค่ะ
ก่อนดูคลิป อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กับช่อง Nurse Kids ด้วยนะคะ กดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่โบนะคะ แห่งช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ แล้วก็สามารถพบกับแม่โบได้ที่เพจแม่โบวี่ Happy World ได้เช่นเดียวกัน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของผมร่วงหลังคลอด เกิดจากอะไรและจะแก้ปัญหาผมร่วงหลังคลอดนี้ยังไงกัน โดยปกติแล้วนั้นนะคะ ผมของคนเราเนี่ยจะหลุดร่วงทุกวันเป็นปกติอยู่แล้ววันละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ จากเส้นผมทั้งหมดบนหนังศีรษะของเราประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสน เส้นค่ะ ใครกันนะ ช่างไปนั่งนับจริงๆว่าผมของคนเราเนี่ยมีตั้งแสนเส้นกันเลยทีเดียว ซึ่งนั่นคือในกรณีของบุคคลทั่วไป แต่ทีนี้ในคุณแม่หลังคลอดล่ะเกิดจากอะไร เพราะอะไรทำไมผมถึงร่วงหนักมากในคุณแม่หลังคลอด มันก็มีสาเหตุนะคะ เท้าความไปถึงตอนที่คุณแม่กำลังตั้งครรภ์กำลังมีเบบีอยู่ในท้องของคุณแม่เนาะ ตอนที่คุณแม่กำลังตั้งครรภ์อยู่นั้น จะทำให้ฮอร์โมนตัวหนึ่งมีการพุ่งสูงมากค่ะ นั่นก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนเอสโตรเจนคืออะไร ก็คือฮอร์โมนเพศหญิงนั่นเองค่ะ และเจ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนที่พุ่งสูงขึ้นมากในตอนที่คุณแม่กำลังตั้งครรภ์อยู่นั้นนะคะ จะส่งผลให้สุขภาพผมของคุณแม่นะคะ ดูเงางามสุขภาพดี และที่สำคัญก็คือจะลดอาการผมร่วงในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ค่ะ หากคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะ สังเกตตัวเองดีๆจะพบว่าช่วงที่ตัวเองกำลังตั้งครรภ์อยู่นั้นนะคะ ผมร่วงลดน้อยลงนั่นเอง นั่นก็คือประโยชน์ของฮอร์โมนเอสโตรเจนที่พุ่งสูงตอนที่เรากำลังตั้งท้องอยู่นั่นเองค่ะทีนี้พอคุณแม่หลังคลอดแล้วใช่ไหมคะ ร่างกายจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดน้อยลงค่ะ จากตอนที่เรากำลังตั้งท้องใช่ไหมคะ ฮอร์โมนเพศหญิงหรือฮอร์โมนเอสโตรเจนพุ่งสูงขึ้นมาก จะทำให้ผมคุณแม่เงางาม ไม่ค่อยร่วง ทีนี้พอหลังคลอดเป็นไงคะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยค่ะตกฮวบลงมาเลยค่ะ ช่วงเก้าเดือนที่คุณแม่กำลังตั้งครรภ์อยู่ ผมไม่ร่วงใช่ไหม พอเก้าเดือนผ่านพ้นไปคุณแม่คลอดน้องออกมาฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ผมค่ะจะกลับมาร่วงอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำให้คุณแม่หลังคลอดเนี่ยมีอาการผมร่วงหนักมากนั่นเองค่ะ ซึ่งเฉลี่ยแล้วนะคะ ในหญิงหลังคลอด ผมจะร่วงประมาณวันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เส้น และจะร่วงมากในขณะตอนที่เราสระผมนั่นเองค่ะโอ้โห เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าจากคนปกติมากๆเลยนะคะเนี่ย และจากอาการผมร่วงหนักมากในคุณแม่หลังคลอดบางคน อาจจะทำให้คุณแม่บางคนรู้สึกวิตกกังวล เพราะว่าเฮ้ยเนี่ยฉันนะผมร่วงวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง กำมือเนี่ยจะเป็นอันตรายอะไรกับตัวเองหรือไม่คำตอบก็คือไม่เป็นอันตรายอะไรนะคะคุณแม่ เพราะว่าผมร่วงหลังคลอดเนี่ยจะมีประมาณแค่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากผม ทั้งหมดบนหนังศีรษะของเรา และเมื่อหลังคลอดผ่านไปประมาณเกือบ หก เดือน ฮอร์โมนทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มกลับคืนสู่สภาวะปกติ ก็จะทำให้อาการผมร่วงหลังคลอดของคุณแม่อาการดีขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็คุณแม่หลังคลอดก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าเส้นผมที่หลุดร่วงออกมานะคะ เขาจะมีวงจรเกิดผมเส้นใหม่ขึ้นมางอกตามมาเมื่อระยะเวลาผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งนั่นเองค่ะ ผมร่วงหลังคลอดทำอย่างไรดี ระหว่างที่ผมร่วง เราไม่มีวิธีที่จะไปหยุดไม่ให้ผมร่วงได้ ซึ่งมันเป็นวงจรปกติของเส้นผมที่หลุดร่วงและมีการงอกขึ้นใหม่มาแทนที่เป็นแบบนี้อยู่แล้ว โอ้โห แล้วถ้าอย่างเงี้ยผมจะไม่ร่วงหมดหัวเลยเหรอคะแม่โบ แต่อย่าพึ่งอะคุณแม่ ต่อให้เราไม่สามารถที่จะหยุดวงจรการผมร่วงหลังคลอดได้แต่เราก็มีวิธีที่จะทำให้ผมเราหลุดร่วงน้อยมากที่สุดที่เราจะสามารถทำได้ นั่นก็คือข้อแรกนั่นก็คือการตัดผมสั้นนั่นเองค่ะ สาเหตุที่ให้ตัดผมสั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่ไว้ผมยาวมากๆนะคะ จะทำให้รากผมของคุณแม่รับน้ำหนักที่มาก รากผมก็เลยจะไม่แข็งแรงนะคะ ขาดร่วงได้ง่าย ซึ่งวิธีการที่จะลดปัญหาผมหลุดร่วงนั่นคือการตัดผมสั้นนี่แหละค่ะ ข้อที่สอง แนะนำให้คุณแม่นะคะหวีผมวันละประมาณหนึ่งครั้ง จริงๆจะบอกว่าให้หลีกเลี่ยงการหวีผมก็กลัวจะกลายเป็นอีเพิงกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะดูไม่ได้นะคะคุณแม่ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องหวีผมแค่วันละครั้งก็พอเนาะ พอให้ผมมันเป็นทรงนะคะ และหวีที่เลือกใช้ก็ควรจะเป็นหวีที่ซี่ค่อนข้างห่างนิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นซี่ที่ถี่มากๆค่ะ เวลาหวีก็จะยิ่งกระตุ้นให้ผมร่วงหนักมากเช่นเดียวกัน และวิธีการหวีผมนะคะ ก็ต้องหวีอย่างเบามือนะคะ หลีกเลี่ยงการหวีผมอย่างแรงๆเช่นเดียวกันค่ะ เพราะจะทำให้ผมยิ่งร่วงค่ะและควรหลีกเลี่ยงการหวีผมในขณะที่สระผมหรือหลังจากที่สระผมแล้วที่ผมยังเปียกๆอยู่ เนื่องจากว่าตอนนั้นผมจะค่อนข้างอ่อนแอมากๆนะคะ หลักการก็คือหลังจากที่สระผมมาแล้ว คุณแม่ควรจะเป่าผมให้แห้งก่อน พอผมแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ถึงค่อยๆใช้หวีนะคะ มาแปรงผมให้อยู่ทรงนั่นเองค่ะ ข้อที่สามกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แต่หมู่ที่แม่โบเน้นหนักมากก็คือหมู่ที่เป็นชนิดโปรตีนนะคะ โปรตีนก็คือเนื้อนมไข่งาดำนะคะ เนื่องจากว่าโปรตีนเนี่ยหน้าที่หลักของโปรตีนก็คือจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็หน้าที่สำคัญก็คือจะทำให้เส้นผมมีการเจริญเติบโตดีนะคะ แล้วก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเส้นผม ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผมในคุณแม่หลังคลอดค่ะข้อที่สี่หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ เพราะว่าแสงแดดก็เป็นตัวการหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ผมยิ่งหลุดร่วง เพราะฉะนั้นจะออกกลางแดดนะคะหาร่มหาหมวกอะไรก็ได้นะคะ มาบังแดดไว้ป้องกันภาวะผมร่วงนั่นค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ หลีกเลี่ยงการลงเล่นน้ำในสระคลอรีนนะคะ เนื่องจากว่าคลอรีนเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยค่ะ ถูกทำลายแล้วก็อาจจะทำให้ผมเราร่วงมากด้วยเช่นกัน หากคุณแม่นะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อาจจะต้องสวมเป็นหมวกพลาสติกนะคะ แล้วก็เก็บผมให้หมดเลยเนาะ หลังจากที่ขึ้นมาจากอ่างอาบน้ำหรือว่าสระน้ำคลอรีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องสระผมให้สะอาดนะคะ แล้วก็อาจจะต้องนวดครีมบำรุงผมเพื่อลดอาการขาดร่วงจากการลงเล่นน้ำในสระน้ำคลอรีนข้อที่หกนะคะ คุณแม่หลังคลอดไม่อยากให้ผมร่วงหนักมากนะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงการทำสีผม ดัดผม ยืดผม หรืออะไรต่างๆก็ตามแต่นะคะ ที่เป็นการนำเอาสารเคมีเข้าสู่เส้นผมของเรา เพราะจะยิ่งทำให้ผมคุณแม่ร่วงมากในหลังคลอดนั่นเอง ข้อที่เจ็ดนะคะ ไม่ควรนอนทั้งนั้นที่ผมยังเปียกหรือว่ายังชื้นอยู่นั่นเองเนาะ คือคุณแม่โบเข้าใจนะ หลังจากที่เราคลอดลูกมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคุณแม่หลังคลอดเนาะ ไหนจะดูแลลูก ไหนจะเช็ดอึเช็ดฉี่ลูก ซักผ้าอ้อมลูก ปั๊มนมปรนนิบัติสามีทำนู่นทำนี่ โหเวลาจะอึจะเข้าห้องน้ำจะกินข้าวยังไม่มีเลยนะคะ เหนื่อยมาทั้งวันแล้วอาบน้ำสระผมเสร็จแล้วก็อยากจะเอนกายหลับเลย แต่ว่าคุณแม่คะอย่าพึ่งเนาะ เนื่องจากว่าผมที่มันเปียกชื้นอยู่เนี่ยค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดเชื้อรา และอาจจะทำให้ผมอ่อนแอเกิดการขาดหลุดร่วงได้เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราสระผมเสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ควรจะเป่าให้แห้งก่อนแล้วค่อยนอนเนาะ ข้อที่แปดค่ะ เวลาที่เราจะเลือกใช้แชมพูนะคะ ก็แนะนำให้เลือกใช้ที่มีสมุนไพรอยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นมะกรูดอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยลดอาการผมร่วงในคุณแม่หลังคลอดได้บ้างนะคะ ข้อที่เก้านะคะ ในคุณแม่ที่ผมยาวนะคะ เวลาที่เราเลี้ยงลูกน้อยเนาะ มันก็ไม่ค่อยสะดวกที่เราจะปล่อยผมยาว เนื่องจากว่าบางทีผมที่ยาวเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้มือน้อยๆของลูกนะคะ มาเกี่ยวผมเอาเข้าปากนู่นนี่นั่นก็อาจจะเกะกะ ไม่สะดวกสบายในการที่จะเลี้ยงลูก ดังนั้นคุณแม่หลายๆคนก็มักจะรวบผมนะคะ แต่คุณแม่บางคนนี่ก็โอ้โหรวบสตึงเป๊ะเลยนะคะ ซึ่ง ต้องหลีกเลี่ยงนะคะคุณแม่เนื่องจากว่าการที่เรารวบตึงเป๊ะมากๆอย่างนี้ใช่ไหมคะมันจะทำให้ โคนผมหรือรากผมของเราค่ะถูกดึงรั้งมากๆนะคะก็อาจจะยิ่งกระตุ้นให้เกิดการหลุดร่วงมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะถ้าจะรวบก็รวบแค่พอหลวมๆพอนะคะและอีกพฤติกรรมหนึ่งนะคะที่คุณแม่ควรเลี่ยงนั่นก็คือพฤติกรรมการเสยผมนั่นเองค่ะอ่าบางทีเนาะผมมันไม่เป๊ะไงคุณแม่บางทีเลี้ยงลูกไปโอ๊ยลูก ปัดหน้าปัดผมผมมันไม่เป๊ะอะไรอย่างงี้คุณแม่ก็จะแบบโอ้เสยผมหรือบางทีพัดลมปลิวมาอะไรอย่างงี้คุณแม่ก็จะแบบเสยผมซึ่งบางทีนะคะการเสยผมมากๆเนาะจะยิ่งทำให้ไปกระตุ้นรากผมอะค่ะยิ่งจะเพิ่มการหลุดร่วงค่ะคุณแม่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะคะก็พยายามอย่าไปยุ่งอะไรกับผมเขานะคะปัดไปทางไหนก็คือพยายามให้เขาอยู่ท่าทางของเขาแบบนั้นเนาะจะยิ่งจะได้ไม่ต้องไปกระตุ้นรากผมให้เขายิ่งร่วงค่ะก็มาถึงข้อที่สิบกันแล้วนะคะข้อที่สิบนั่นก็คือให้คุณแม่หลังคลอดพยายามลดความเครียดลงค่ะแม่โบก็เข้าใจเนาะหลังจากที่เราคลอดลูกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นสถานะที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยเป็นสาวโสดสวยมั่นใจก็จะต้องกลายมาเป็นคุณแม่ใช่ไหมจะต้องมาเลี้ยงลูกน้อยเบบีแล้วก็จะต้องมาเจอกับสภาวะเครียดทางลูกน้อยแล้วก็ทางสังคมอะไรต่างๆมากมายมันก็จะต้องเกิดสภาวะเครียดแล้วก็ด้วยฮอร์โมนหลังคลอดอีกนะคะโอ้โหจะยิ่งแบบจะเครียดไปไหนเนาะคุณแม่หลังคลอดนี่เนาะแต่ว่าเราจะต้องนับหนึ่งค่ะถึงร้อยบางคนอาจจะนับถึงพันก็แล้วแต่นะคะเนาะแล้วเราก็ต้องท่องในใจว่าลูกเราลูกเราเราคลอดออกมาเองเราคลอดออกมาเองนะคุณแม่คือหลักๆคือคุณแม่จะต้องพยายามลดความเครียดหาสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายมากที่สุดเพราะว่าความเครียดก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมคุณแม่ยิ่งร่วงมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณแม่พยายามพักผ่อน จะบอกว่าเพียงพอมันก็อาจจะไม่ถูกเนาะอาจจะแบบอ่ะพยายามหาเวลาพักผ่อนพยายามหาเวลางีบให้ได้มากที่สุดแล้วกันเนาะเพราะว่าเวลาที่เราได้พักผ่อนได้งีบใช่ไหมเส้นผมของเราหรือว่ารากผมของเราก็จะได้รับการฟื้นฟูนะคะอาการ ผมร่วงหลังคลอดก็จะลดน้อยลงเช่นเดียวกันค่ะฟังดูยากเนาะแต่ว่าต้องทำให้ได้นะคะคุณแม่เพื่อที่เราจะได้มีผมที่หนานุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะพูดมาขนาดนี้แล้วเนาะคงจะมีคุณแม่บางคนมีคำถามในใจว่าเฮ้ยเราต้องผมร่วงหนักขนาดไหนเนี่ยถึงจะต้องไปพบหมอแม่โบก็มีเพื่อนร่วมงานอยู่คนหนึ่งนะคะเป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะเขาคลอดได้ประมาณสามเดือนนะผมด้านหน้านะคะร่วงมาจนถึงตรงนี้เออ คือถ้ามันขนาดนั้นแล้วก็ควรจะไปพบแพทย์เนาะเนาะคือถ้าคุณแม่หลังคลอดนะคะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผมร่วงมากคือแบบมากจนผิดสังเกตผิดปกติจนแบบหัวนี่แบบล้านแล้วอะหรือว่ามันร่วงจน ลูกอายุได้หนึ่งปีนี่ยังไม่หยุดร่วงเลยเนี่ยถ้าอาการแบบนี้นะคะอาจจะต้องไปปรึกษาคุณหมอนะคะคุณแม่ เพราะว่าหากผมคุณแม่ร่วงมากๆ แล้วก็ร่วงเป็นระยะเวลานานไม่หยุดสักทีนะคะ คุณแม่อาจจะมีสภาวะโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนอยู่ด้วยนะคะะไม่ว่าจะเป็นสภาวะขาดธาตุเหล็ก เนื่องจากว่าตอนที่คลอดลูกนะคะ มีการสูญเสียเลือดปริมาณมาก แล้วก็ตอนที่คุณแม่กำลังตั้งครรภ์อยู่ทานธาตุเหล็กไม่เพียงพอ ก็เลยทำให้เกิดสภาวะขาดเลือด แล้วก็เลยอาจทำให้การขาดธาตุเหล็กเกิดขึ้นในคุณแม่หลังคลอดได้ แล้วก็สภาวะที่สองก็คือสภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยเกินไปนะคะ หรือว่าอาจจะมีสภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่น ก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะ ถ้ามีอาการแบบนี้เนาะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Nurse Kids ของแม่โบด้วยนะคะ แม่โบมีเพจด้วยนะ ชื่อเพจแม่โบวี่แฮปปี้เวิลด์สามารถไปทักถามแม่โบได้ที่เพจนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้แม่โบนะคะ กับน้องปรินต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ